เกือบ 15 ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคก่อนริกและเอฟลินโอคอนเนล ได้วางมือจากชีวิตนักล่าสมบัติและเกษียณตัวเองอย่างสงบสุขในอังกฤษแต่ชีวิตที่แสนเรียบง่ายก็เปลี่ยนไป เมื่ออเล็กลูกชายของพวกเขาซึ่งตอนนี้เติบโตเป็นนักโบราณคดีได้ค้นพบการผจญภัยครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมา อเล็กได้เดินทางมายังประเทศจีนและค้นพบสุสานของจักรพรรดิมังกรผู้เหี้ยมโหด ซึ่งถูกสาปให้กลายเป็นหุ่นดินเผาและถูกฝังไว้พร้อมกองทัพของเขามานานกว่า 2,000 ปี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการอเล็กได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เมื่อเขาปลุกจักรพรรดิมังกรให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล เมื่อจักรพรรดิมังกรผู้ชั่วร้ายฟื้นคืนชีพเขามีเป้าหมายเดียวคือการปลุกกองทัพดินเผาขึ้นมาเพื่อปกครองโลกอีกครั้ง ครอบครัวโอคอนเนลจึงต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อหยุดยั้งเขา พวกเขาต้องร่วมผจญภัยข้ามทวีปจากลอนดอนสู่จีน เพื่อเผชิญหน้ากับคำสาปโบราณที่ไร้กาจกว่าที่เคยเจอ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การสู้กับ Mummy เพียงตัวเดียว แต่เป็นสงครามระหว่างสองยุคสมัย เมื่อความมุ่งมั่นที่จะครองโลกของจักรพรรดิผู้เป็นอมตะปะทะกับความกล้าหาญของครอบครัวที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องโลก พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคเหนือธรรมชาติทั้งหุ่นดินเผามังกร สามหัว และสัตว์ในตำนานอื่นๆ ในการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นและอันตรายถึงชีวิตกับจักรพรรดิดินเผา